แล้ววันนี้ก็เป็น วันดีที่ อากาศ ในเขต เมืองท่าบ่อหรือ ในเขต วัดโนนพระแก้วบ้านหนองแวงเนี่ยก็ ฝนตกมา2 วันแล้ว เมื่อเช้าบิณฑบาตก็ฝนตก ฝนตกหนักด้วยนะไม่ใช่ตกธรรมดาตกหนักเลยเมื่อเช้า ช่วงที่บิณฑบาตวันพระ แต่ญาติโยมก็ ไม่ ย่อท้อนะก็คือ ออกมาใส่บาตรทั้งที่กลางร่ม ทั้งที่กลางร่มทั้งที่ใส่บาตร คือ มือหนึ่งก็ถือร่มอีกมือหนึ่งก็ใส่บาตรนะทั้งสำรับกับข้าว เนื่องจากฝนมันตกหนักแต่ถ้าตกไม่หนักเนี่ยญาติโยมก็ไม่กางร่มนะ เพราะว่ามันจะกระทบ กับร่มของพระเณรที่ มันจะเกี่ยวกันนะร่มมันจะเกี่ยวกัน แต่พอมีเหตุจำเป็นมันตกหนักเมื่อเช้าฝนตกหนัก ก็เลยต่างคนต่างกางร่มนะ ไม่งั้นก็ เปียกนะทั้งข้าวปลาอาหารก็เปียกนะ ก็เป็นบรรยากาศของการทำบุญช่วงฤดูฝน คือฤดูฝนเนี่ยถ้าฝนไม่ตกนะ อย่าง 3-4 วันที่ผ่านมาเนี่ยฝนไม่ตก อากาศมันร้อนมากเลยนะ ร้อนแบบแผดเผา แล้วก็พอเมื่อวาน ช่วงสักบ่ายสองบ่ายสามเนี่ยฝนก็ตก แล้วก็ตกลงมา ตกแรงนะฝนไม่มีสัญญาณอะไรเลยก็ตกลงมาแรงๆตอนเย็นก็ตกอีกนะเมื่อเช้า ก็ตกตั้งแต่เช้า คือตลอด2 วันเนี่ยก็ <coughs> อากาศก็เลยเปลี่ยนเป็นอากาศที่เย็นสบาย เห็นบางคนบางท่านบอกว่าอยู่ทางในเมืองทางเทพฝนไม่ตกนะ ก็อาจจะเป็นเพราะ ทางริมฝั่งแม่น้ำโขงทางด้านนี้ มีต้นไม้เยอะมีต้นไม้ เป็นป่ายังพอเป็นป่าอยู่อาจจะเป็นป่ายางมันก็จะเป็นป่า ให้ความชุ่มเย็น คือหน้าฝนเนี่ยฝนตกต้องตามฤดูกาล ก็ถือว่า ข้าวกล้าอุดมสมบูรณ์ข้าวที่ปลูกในนาก็อุดมสมบูรณ์ ไม่เหี่ยวแห้งเหี่ยวเฉาตายก็ ช่วงหน้าฝนตลอด3 เดือนจนออกพรรษา คือถ้าเป็นอย่างนี้ตลอดก็ ข้าวกล้า ที่ออกดอกออกผล ก็จะได้ผลผลิตตามที่ต้องการ การอยู่กับป่าการอยู่กับท้องไร่ท้องนาเนี่ย ตอนเช้า อากาศดีนะอากาศเย็นสบาย คือมองไปตรงไหนมันก็เขียว ไม่เหมือนกับหน้าร้อนมองไปเป็นไหนก็เป็นต้นหญ้าที่มันแห้งนะแต่ถ้าหน้าฝนหน้านี้นี่มองไปตรงไหนก็เขียว ความเขียวเนี่ยทำให้ใจของเราเบิกบาน อยู่กับธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติธรรมชาติก็คือธรรมะ ถ้าใจเรามีความเพลิดเพลินเบิกบานอยู่กับธรรมชาติ ใจเราก็ อยู่กับธรรมะทั้งวัน